สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ วันนี้มาสเตอร์จะพาเพื่อนๆมาส่องดูโจทย์สอนเขียนแอปพลิเคชัน Flutter ออนไลน์ สอนกันแบบตัวต่อตัวและตัวต่อทีมกับหัวข้อที่คุณสามารถเลือกมาได้นะครับ วันนี้ลูกค้าเราต้องการให้ทำพวกโปรแกรมในการปริ้นนะครับข้อมูลผ่าน Printer แบบ Bluetooth Thermal นะครับนะครับ Bluetooth Thermal สิ่งแรกครับ ก็ทำการเซตให้ Printer เนี่ยทำการมองเห็นแอปพลิเคชันของเราก่อนนะครับแล้วก็ทำการให้ทำการ search หาพอร์ตของตัว Bluetooth พอเลือกทำการนะครับเชื่อมต่อเสร็จทีนี้ก็ง่ายนะครับ ในโจทย์ของเราคือจะทำการนะครับ อันนี้เขาต้องการให้ให้ถ่ายแบบพวกทะเบียนรถนะครับ แล้วก็กดปริ้นออกมา แล้วก็ฉีกตัวใบตัวเนี้ยไปให้ คนรถ แล้วก็คนรถไปพบคนในหมู่บ้าน แล้วก็ทำการแต้มตามออกมา ซึ่งคุณสามารถไปประยุกต์ใช้กับพวก พี โอ เอส ได้นะครับปรินเตอร์ตัวนี้ก็ไม่แพงครับ อยู่ใน Shopee Lazada ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ซื้อมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับตัวได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ดูวิธีการนะครับ นี่เห็นไหมครับ สิ่งแรกก็ทำการถ่าย ภาพก่อน แล้วก็ข้อมูลจะอยู่บน MySQL ครับ ผ่าน เอ พี ไอ Service แบบนี้นะครับ ในข้อคอมพิวเตอร์เนี่ยผู้เรียนสามารถจะทำการเลือกหัวข้อได้ เอาหัวข้อ list มาให้มาสเตอร์เลยครับ แล้วก็มาลุยกันครับ ออนไลน์ครับ เก้าโมงเลิก สี่โมงเย็น สอนกันแบบตัวต่อตัว สอนตามหัวข้อที่คุณสนใจไม่มีการนะครับ เอาคนอื่นมานั่งปนนะครับ จะจะทำการเน้นไปเลย นี่ไม่ได้ลองลองลองทำถ่ายดูนะครับเห็นนะ อันนี้แอปพลิเคชันก็จะทำการถ่ายภาพได้ ภาพถ่ายและข้อมูลจะถูกเก็บไว้เป็น ผ่าน เอ พี ไอ ครับ แล้วเก็บไว้ใน MySQL ครับ ตัวใครเรียนกับมาสเตอร์มาสเตอร์มีเซิร์ฟเวอร์ให้นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ไม่ต้องจำลองผ่านตัว XAMPP ด้วยนะครับ คุณจะได้ตัวชุดของเซิร์ฟเวอร์ไปใช้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ลองกรอกดูครับ ฉันกรอกชื่อ ฉันกรอกเบอร์โทรศัพท์ ฉันกรอกนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ เสร็จแล้วตัวข้อมูลก็จะถูกอัปเดตไปเก็บไว้ใน MySQL แบบนี้ นะครับกรอกไปก่อนครับ นี่คือวิธีการบันทึกข้อมูลครับ กรอกเสร็จกด นะครับดันไปแบบนี้นะครับ ก็ปลดเลือกจังหวัด อันนี้ก็จะมีตัวอ่า เขาเรียกว่าตัว spinner นะครับ ที่ทำการเลือกจังหวัดได้ เอ พี ไอ ตัวนี้มาสเตอร์มีนะครับสำหรับใครอยากได้ เอ พี ไอ ที่ในการเลือกจังหวัด อำเภอ แล้วก็ตำบลทักมาสเตอร์มาได้เลยนะครับ อ่ะลองปริ้นครับ ดูครับ กด ปริ้นได้ครับ โดเรมอนมาแล้วจะสมัครสมัครไว้ที่นี้ มาแล้วแบบนี้นะครับ นี่คือตัว Printer Thermal ครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะลองกับรุ่นอื่นบ้างนะครับ ไม่ใช่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ มันได้ทุกรุ่นเลยครับนะครับ อันนี้คืออีกรุ่นหนึ่งครับนะครับ อันนี้เป็นเมื่อกี้เครื่องสีส้มคนนี้เป็นเครื่องสีดำเห็นไหมครับ นี่ลองอีกรุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ ลองกดปริ้นดูครับ ปั๊บ นี่ออกมาละโดเรมอนนะครับ โอเค น่าจะได้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยครับ หรือมีคำถามอยากได้ เอ พี ไอ ไหนก็ทักมาข้างล่างนี้มาส่งให้ฟรีครับ